เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ เกิดเหตุการณ์ใหญ่ที่สยามพารากอนอย่างที่เราทราบดีแล้วก็มีหลายคนเสียชีวิตนะจากการ ยิงของเด็กชายอายุ 14 คนหนึ่งที่เสียชีวิตก็คือ ตะวันนะเป็นสาวพม่า ทำงานอยู่ที่ ร้านแห่งหนึ่งในสยามพารากอน เจ้านายก็บอกว่าเนี่ยตะวันนี่เป็น เด็กดีมากนะ หาเงินเท่าไหร่ก็ ส่งเงินให้แม่ เดือนละหมื่นนะเป็นประจำงี้ทุกเดือน ทำมาหลายปีแล้ว แล้วก็เป็นคนที่ขวนขวายในการเรียนรู้ พูดได้หลายภาษาไทยจีน แล้วก็อาจจะอังกฤษด้วยนะเพราะว่า ก็มีลูกค้านานาชาติมาที่สยามพารากอน ในช่วงที่มีการ บำเพ็ญกุศล นะ ให้กับตะวันเนี่ย แม่ ก็เดินทางจากพม่า มาร่วมพิธี แล้วก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ พ่อของเด็กชายวัย 14 เนี่ย ก็มางานศพด้วย พ่อเด็กชายนั้นซึ่งเป็นอาจารย์ มหาวิทยาลัย ก็ไปกราบขอขมาแม่ของตะวัน และพร้อมกับยื่น ซองให้นะซองนั้นก็มีเงินจำนวนหนึ่ง แต่แม่ของตะวันเนี่ยกลับดึง พ่อของเด็กชาย 24 เนี่ยให้ลุกขึ้นยืนบอก ไม่ต้องกราบ แล้วก็ปฏิเสธไม่รับเงิน ที่ไม่รับเงินนี่ไม่ใช่เพราะโกรธนะ แต่เพราะเห็นว่ามันแลกกันไม่ได้ ระหว่างเงินนะกับชีวิตของลูกสาว แล้วก็ต่อมาเนี่ยแม่ของตะวันนี่ก็พูด ผ่านล่ามนะ บอกว่า เสียใจนะที่ลูกเสียชีวิต แต่อย่างน้อยเนี่ย ก็รู้สึกตัวเองโชคดีนะ โชคดีที่มีลูกดีนะ ลูกที่รักพ่อรักแม่เนี่ย มาเมืองไทยตั้งแต่อายุ 15-16 ก็ หาเงิน ส่งให้พ่อแม่นี่ตั้งแต่อายุ 16 นะ เป็นประจำ เรียกว่าเป็นลูกกตัญญูมาก ตรงข้ามนะตัวเองเนี่ยกลับรู้สึกเสียใจแทนพ่อ ของเด็กนะ อายุ 14 เนี่ย เสียใจว่าเนี่ย พ่อของเด็กเนี่ยเด็กชายคนนี้ คงจะมีความทุกข์มีความเสียใจมาก ที่ลูกมีพฤติกรรมแบบนี้ แล้วแม่ของตะวันก็ยังพูดต่อไปว่าเนี่ยอยากให้กำลังใจพ่อนะ ให้สู้ต่อไป ว่าน้ำใจแกประเสริฐมากนะแม่ของตะวันเนี่ย คือนอกจากไม่โกรธไม่เกลียด พ่อของ คนที่เป็นฆาตกรฆ่าลูกของตัวเองแล้วเนี่ย ก็ยัง มีความรู้สึกห่วงใย ห่วงใย พ่อของเด็กนะ คนเราเวลามีความทุกข์เนี่ยนะ ส่วนใหญ่ก็จะจมดิ่งอยู่ในความทุกข์ของตัวแล้วก็อาจจะโกรธแค้น ผู้คนที่เกี่ยวข้อง ที่ทำให้ลูกของตัวเองตายหรือบางทีก็โกรธตัวเองหรือบางทีก็โกรธชะตากรรม นะ จนกระทั่ง ไม่สามารถที่จะ รับรู้ถึงความทุกข์ ของบุคคลที่เกี่ยวข้อง แต่แม่ตะวันเนี่ยแม้ทุกข์ยังไงนะ แกก็ยังรู้สึก เห็นใจ พ่อของเด็กคนนั้นนะ รู้ว่าเขาต้องเสียใจมาก ธรรมดาคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยนะก็อยากจะให้ลูกเป็นคนดี ซึ่งในแง่นี้เนี่ยแม่ของตะวันเขาก็ มีความปลื้มใจนะที่ลูกเป็นคนดี ก็เลยเข้าใจนะว่า พ่อของเด็กเนี่ย เมื่อพบว่าลูกเป็นคนไม่ดีเนี่ยหรือมีพฤติกรรมที่ไม่ดีเนี่ยย่อมมีความทุกข์มาก เสียใจ และต้องทุกข์กับ การที่ต้องรับผิดชอบนะกับ สิ่งที่ลูกชายได้ทำเอาไว้ นะคนก็ตายหลายคนบาดเจ็บอีกมาก ก็ต้องรับผิดชอบในฐานะที่เป็นพ่อ และมีหนำซ้ำยังต้องมา วุ่นวายกับคดีความ การฟ้องร้องซึ่ง คงจะมีอีกมากมาย คนเป็นพ่อนี่คงจะทุกข์มากเลย แล้วไหนลูกเนี่ยนะจะติดคุกอีกนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เป็นความ หนักอกหนักใจของคนเป็นพ่อมาก นี่แม่ของตะวันคงจะ รับรู้ถึงปัญหาเหล่านี้ด้วยนะ แล้วก็คงจะเห็นต่อไปนะว่า คนเป็นพ่อเนี่ย คงจะต้อง หนักใจนะกับอนาคตของลูก ไอ้สิ่งที่ลูกทำไปแล้วนี่ พ่อแม่ก็ปวดหัวกุ้มอกกุ้มใจมากมายอยู่แล้ว แล้วอนาคตน่ะเด็กเพิ่งอายุ14ยังมีชีวิตอยู่ได้ต้อง 60-70 ปี แล้วคนเป็นพ่อเป็นแม่นี่จะทำยังไงนะอนาคตของลูก ซึ่งมันดูมันจะไม่มีอนาคตซะละ แล้วลูกจะทำอะไรต่อไปในวันข้างหน้า พ่อแม่ก็ คาดเดาไม่ได้ พอคิดแบบนี้แล้วคงจะทุกข์มากเลย แม่ของตะวันคงจะรับรู้นะว่าเนี่ยคนเป็นพ่อเนี่ย จะต้องมา ทุกข์หนักอกหนักใจยังไงบ้าง ก็เลยพูดขึ้นมาว่าเนี่ยตัวเองเนี่ย ไอ้ความเสียใจตัวเองมันน้อยกว่า ความเสียใจหรือความทุกข์ของผู้เป็นพ่อของเด็ก นะ ก็เลยเกิดความเห็นใจ ไม่โกรธ ไม่เกลียด อยากให้กำลังใจนะ นั่นว่าจิตใจของ โยงนี้ประเสริฐมากนะ และที่น่าคิดอย่างนี้คือว่า แม้ทุกข์ยังไงเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าตัวเองโชคดีนะ ตัวเองโชคดีที่ มีลูกที่ดี แม้ลูกจากไปก็มีแต่ ภาพดีๆประทับอยู่ในใจ ของผู้เป็นแม่ ซึ่งต่างจากคนเป็นพ่อนะของเด็กคนนั้นเนี่ย นึกถึงลูกทีไรเนี่ยมันก็จะเห็นแต่ สิ่งไม่ดี มีภาพประทับที่ไม่ดีอยู่ในใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่ ความรู้สึกมันต่างกันเลยนะ คนหนึ่งมองในแง่นี้แล้วเราโชคดีนะที่เรามีลูกที่ดีนะ แม้ลูกเราจะจากไปแล้วแต่ก็มีแต่ความรู้สึกดีๆให้ คนหนึ่งเนี่ยนะ แม้ว่าจะร่ำรวย มีเกียรติมีฐานะ แล้วก็อาจจะมีอนาคตในทางวิชาชีพนะแต่ว่า ดูแล้วก็คงไม่โชคดีเท่าไหร่เลย เพราะว่าต้องมา เจอกับเรื่องแบบนี้แล้วก็มีแต่ ภาพลบๆนะที่ฝังใจ ของตัว เรื่องนี้ก็ทำให้นึกถึงอีกกรณีหนึ่งนะ คนไทยครอบครัวหนึ่งไปตั้งรกรากที่ อเมริกา ผู้เป็นพ่อนี้ก็ตอนหลังก็เป็นหมอสอนเป็นครูสอนศาสนาอิสลามในรัฐมิสซูรี ครอบครัวนี้เนี่ยมีลูกชายคนหนึ่งนะ กำลังเรียนหนังสืออยู่ ก็ขยันขันแข็งนะ ทำมาหาเงินเพื่อส่งเสีย เป็นทุนการศึกษาตัวเอง งานที่ทำอาชีพนั้นคือไปส่งพิซซ่า แล้วคืนนึงไปส่งพิซซ่ากับลูกค้า กลับมายังไม่ทันถึงบ้านเลยถูกแทงตายนะ ถูกวัยรุ่นอีกคนหนึ่งแทงตาย แล้วเอาเงินไป จับฆาตกรได้แล้วก็ต่อมาก็จับ ผู้สมรู้ร่วมคิดได้ด้วย วันที่ศาลเนี่ยตัดสิน ผู้ที่สมรู้ร่วมคิดหรือว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการฆ่าลูกชายเนี่ย ก็เชิญครอบครัวนี้มาด้วย แล้วก่อนที่ศาลจะตัดสินนะ พ่อของเด็กที่ตายเนี่ยแกก็ประกาศกลางศาลเลย ว่าผมโกรธนะมารร้าย ที่ชักนำให้คุณเนี่ยฆ่าลูกของผม แกพูดกับ จำเลยนะ แต่ผมไม่โทษคุณนะผมไม่โกรธคุณนะ ผมให้อภัยคุณ เพราะคนตะลึงกันมากเลยนะว่า ทำได้ยังไงนะให้อภัย คนที่ร่วมฆ่าลูกของตัว อาจารย์นี่แกก็บอกว่าเนี่ย มันก็ยากนะในการที่ให้อภัยคนที่ฆ่าลูกเนี่ย แต่ว่า ก่อนนั้นนี่ได้มาปรึกษากับลูกๆนะว่าทำยังไง เราจึงทำให้สิ่งที่เลวร้ายที่เกิดขึ้นกับลูกของเรา เกิดผลในทางบวก ไม่เกิดผลในทางลบ เราก็เลยตัดสินใจให้อภัย ฆาตกรและผู้สมรู้ร่วมคิดนะ โอ้คิดดีมากเลยนะ ทำยังไงจะทำให้สิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นนะกับคนที่เรารักเนี่ย ซึ่งเป็นลูกหรือเป็นน้องเนี่ยนะ เกิดผลในทางบวก ไม่เกิดผลในทางลบ แล้วก็พบว่าให้อภัยนั่นแหละดีที่สุดเพราะไม่งั้นเนี่ย ถ้ามีความเครียดแค้นพยาบาท ไอ้ความตายของคนที่เรารักมันก็จะเป็นสิ่งที่เลวร้ายมากขึ้น มันทำให้ทุกคนต้องเป็นทุกข์หนักกว่าเดิม แต่พอให้อภัยแล้วมันก็ อย่างน้อยก็ไม่มีความพยาบาท ไม่มีความโกรธไม่มีความทุกข์ อันนี้ก็เรียกว่ารู้จักนะทำให้สิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับคนที่เรารัก มันเกิดผลในทางบวก น้ำใจของ พ่อของเด็กที่ตายนี่ก็ ประเสริฐไม่น้อยไปกว่าน้ำใจของแม่ของตะวันนะ ที่แม้จะ สูญเสียลูกแล้วแต่ไม่โกรธ พ่อของเด็กที่เป็นฆาตกร และแถมยังห่วงใยเห็นใจเขาอีก ให้กำลังใจเขาให้สู้ต่อไปนะ อันนี้ก็เรียกว่า เป็นสิ่งที่ ยากที่จะทำได้นะแต่ ต้องอาศัยธรรมะมากทีเดียวนะ หรือมุมมองที่ดีนะ แม้กระทั่งมุมมองว่าเราโชคดีนะ ที่ยังมีลูกที่ดี เขาต่างหากนะที่โชคร้าย แม้ลูกเขายังอยู่ แต่ต้องติดคุกติดตารางแล้วต้องกลายเป็นฆาตกร แล้วก็ต้องสร้างภาระกับผู้เป็นพ่อ นี่ถ้าเรามองแบบนี้บ้างนี่มันก็ช่วยคลาย ความทุกข์ลงไปได้ไม่น้อยเลยทีเดียว เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขิปเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะ จงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน พันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ตาโสทิภาวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ